แหมเริ่มพัฒนาเริ่มพัฒนา พี่ต้องเล่นเพลงไอเนี่ยปลาทองเต็มบ้านน่ะ มันไม่ค่อยหนุกหรอกแต่ตั้งใจเล่นมากเลย หนุกไหมเนี่ย
อืมอ่อนหนาวมันไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มันอ่อนเนาะ เอาเดี๋ยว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 ปรับระดับให้
นี่ได้เป็นล้านแต้มแล้วเนี่ย
เวอร์เขามียังไม่ถึงแสนกันเลย
เธอได้ยินไหมเธอ